สวัสดีครับวันนี้ก็ นะครับ เมื่อเช้าก็พาไอ้หนูน้อยไปแล้วตอนนี้จะพาไอ้หนูใหญ่ไปสักทีไปอาบน้ำนะครับไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว นะนะครับ ดูนะครับว่าจะไหวไม่ไหว เตี้ยโยนถ้าเป็นปัวโยนข้ามนู่นสองทีนู่น แต่คนอื่นโยนนี่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าดูเอาทุกคน อ่าต้องดูเอาว่าไหวไม่ไหว เพราะว่าเตี้ยจริงแต่ว่าโยนแล้วไม่ค่อยจะพ้นกัน <laughs> ขาสั้นนะไม่ใช่เตี้ยขาสั้นจริงแต่ว่าเนาะ เนาะตูเนาะ อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ายังยังยกขาเป็นไหม เพราะว่าไม่ได้ขึ้นนานเลย วันที่อ่ายี่สิบนี้คงจะอ่าลุ้นกันแหละ
เอา เจ็ด
เพราะว่างานนี้พร้อมออกทั้งสองเชือกโอ้ไม่ได้เอานั้นไปสระให้หน่อย เดี๋ยววันนี้จะเอานั้นไปสระให้หน่อย
เจ็ด เออเอา
นี่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นขึ้นขึ้นคอกัน เอา ฮึบ ไม่ต้อง
ดู
เฮ้ยเอาลูกเอา
ดูดู
เอาโตเอาเอาเอา
เอามือช่วย
โอ้เอามือช่วยด้วยโอ้
เอาโตเอาโอ้
เอามือช่วยยกขาเอา
โอ้
เก่งเว้ย
เอามือช่วยยกขาตัวเองนะแม่แม่คะนี่
ไป หนึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงโซ่ลงทำไม มีแบบเอาขึ้นแล้วจะเอาลงให้ช่วยอีกโอ้โหทำไมมันฉลาดแรงแท้ที่สุด
เดี๋ยวจะพาพี่ตูไปขัดผิวนะแม่แม่คะนี่นะคะ จะ
แต่ผิวสวีวันสักหน่อย
พาพระเอกของเรานะคะไปขัดผิวนะแม่แม่
โอ้โห มีเดินแล้วก็สะบัดขาเดี๋ยวคงจะมีเต้นสลับขามั่งแหละ
ช่วยยกด้วย
ไป
ไปกันค่ะแม่แม่คะ
ไปลงอาบน้ำกัน
โอ้
นู่นพระเอกของเรามาแล้วนะแม่แม่คะ
โอ้ยยา
โอ้ยเสียงเจ้าบัวน้อยร้องตามพี่ตูด้วยนะแม่แม่
อ้วนแล้วเว้ย
นี่นะคะ
พี่พี่โตโตแล้วเว้ย
พาพี่ตูไปอาบน้ำนะแม่แม่ค่ะ
โอ้ โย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  อาหนุ่มจะตัดให้
โอ้คุณปู่กลัวหลานหิวนะแม่แม่หอบเสบียงให้ด้วยนะคะนี่ มาแล้วแม่แม่พี่ตูมาแล้วนะคะนี่ มีผู้จัดการใหม่นะแม่แม่ค่ะ มีผู้จัดการใหม่มาเพิ่มนะคะวุ้นเส้นนะคะแม่แม่
มีวันใดวันหนึ่ง
วันนี้มีทั้งวุ้นเส้นแล้วก็หมีดำนะคะแม่แม่ค่ะ ผู้จัดการพี่ตูนะคะนี่ มาแล้วมาแล้วนะคะพระเอกของเรานะคะ
อันนี้สายมัน สั้น สาย
แต่ไม่ยาว
ไม่ยาว
ไปดูก็ได้
นี่แม่แม่คะก่อนจะอาบน้ำนะคะ พาไปออกกำลังกายก่อน
เสียงใบบัวร้องตามแล้ว
ใบบัวร้องตามพี่ตูแล้วนะคะนี่ อยู่บรรท้ายพี่ตูนะแม่แม่ เต็มถนนเลย รถติดนะคะนี่
สวัสดีครับ โอ้หันหน้าใส่กันไม่เป็นไรสวัสดีนะหันหลังใส่กันได้ยังไง
นี่นะคะ คุณปู่พาพี่ตูออกกำลังกายก่อนอาบน้ำนะคะแม่แม่ค่ะ
ลุงไม่เอาตัวเล็กเดินด้วยอ่ะ
สลับสลับวิ่งสลับวิ่ง
นี่นะคะ
ตามมือ
นำทีมโดยคุณปู่นะคะควานนัดควานหนุ่มแล้วก็ผู้จัดการหมีดำนะแม่แม่ค่ะ
ผู้จัดการเราทุกคน
ผู้จัดการเรานะคะนี่ โน่นนะคะ ไม่รู้ว่าจะจัดการให้หรือว่าจะหาเรื่องให้นะคะคุณแม่คะ ไปแล้วนำทีมไปแล้วโน่นนะคะ
พี่ตูเมื่อก่อนก็กลัวเหมือนกันแต่ทุกวันนี้เริ่มชินแล้ว ตอนนี้เริ่มชินแล้วทุกคน
นี่นะคะ แม่แม่นี่ ผู้จัดการเราเจอโจทย์เก่านะคะนี่ <laughs> ดูนะเขาจะทำยังไงนะคะ
ไม่ถ้าเป็นคนนะดูมันดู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 ทางนู้นมันมาแล้วเริ่มหลังนั่นดูทางหลังหันมาทางหลัง
โอ้ โอ้ยข้างหน้าทั้งข้างหลัง ถอยกลับก็ไม่ได้ไปต่อก็จะไปไม่ถึงแม่แม่ดู <laughs> โอ้ย
ตอนนี้อยู่ในวงอยู่ในวงล้อมแล้ว
อยู่ในวงล้อมรอบแล้วนะแม่แม่คะ จะทำยังไงหมีจะทำยังไง หมีบอกเดี๋ยวจะส่งพี่ตูไปจัดการก่อน <laughs> นี่นี่ไปแล้วไปแล้วโอ้ เดี๋ยวลุ้นกันแม่แม่
ไม่มีคำว่ากลัว
หมีจะผ่านด่านนี้ไหม
ดูสิทุกคน
<laughs>
หนึ่ง สองสามเจ็ดนะครับเจ็ดตัว
หนึ่งต่อเจ็ดนะแม่แม่
โอ้
<laughs>
ดูเอา คนดูเอา
เอาหนึ่งต่อเจ็ด
คนดูเอา เอ๊ะ
นี่หนึ่งต่อเจ็ดเอาหมีผ่านนะแม่แม่คะ โอ้ สุดยอดจริงๆ
เฮ้ย ไป
หนึ่งต่อเจ็ดโอ้โห เอาสิแม่แม่ ดูก็รู้ว่าแถวนี้ใครคุม โอ้โห
วิ่งมากันนั่นแหละแตกกระจายไปหมดเลย
เดี๋ยวนะโอ้โหผู้จัดการของเราไม่ธรรมดานะแม่แม่คะ
ดูเฮ้ยมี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  ไปจัดการไปไปไปมีแล้วมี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 
ไม่ไปแล้ว ผ่านมาแล้วไม่ไปแล้วปู่
ดึงโซ่ขาดเลยเมื่อเช้า
โอ้ยนี่นะแม่แม่คะ เดี๋ยวไปรอลุ้นพี่ตูอาบน้ำกันแม่แม่ นี่นะแม่แม่คะเดินออกกำลังกายเสร็จก็มาอาบน้ำต่อนะคะนี่
เฮ้ย
โอ้โหสุดหล่อของเรานะคะ พี่ตูลูนะคะแม่แม่
ปล่อยยังได้กับกันจะบาลาไหม
ตัวเล็กตัวน้อยมากเลย
ไม่แปลงอะไรอยู่
นี่นะแม่แม่ ดีใจได้อาบน้ำนะคะ โอ้ยดู ตะมุตะมิมากเลย วันนี้มีคุณปู่บอกว่ามีแชมพูมาให้ด้วยนะแม่แม่ นี่นะคะแชมพู ขัดผิวให้พี่ตูนะคะ
อย่าอย่า อี ปลาลงไปแล้วเฮ้ย
โอ้อยาก
ดู ยี่ ดูดู ปลาหิวน้ำบอกให้กินก่อนก็ได้นะ
โอ้พี่ตูหิวน้ำครับ ดูแม่แม่ อ่ะเออ <laughs> รู้อีกนะแม่แม่ดู ไม่ยอมไม่ใส่
เฮ้ยเย้
<laughs> ไม่ยอมไม่ใส่ครีมอาบน้ำเลยนะ
เฮ้ย
รู้ทันปู่ครับนะแม่แม่นี่รู้ทันปู่นะคะ เย็นชื่นใจนะแม่แม่ หางนี้ไม่ยอมเลยนะแม่แม่ หางนี้ไม่ยอมไม่ใส่ แชมพูเลยนะคะนี่
เอ๊ะ นัดแอบไปเปิดเทใส่หน่อยนะ
อ่าปู่ไม่ได้ไปใส่ลองทีนี้ควานนัดลองไป แอบใส่นะแม่แม่เขาจะให้ใส่ไหม
ลองสู้แบบเราเลย
จะใส่ได้ไหมลุ้นนะแม่แม่
เทใส่ข้างหาง ว่าตรงไหน อ้าว อืม เทใส่หางเออพอเดี๋ยวก็ขึ้นมาทีเออ
เออ เปลี่ยนคนใส่นะ <laughs> พี่ตูบอกเปลี่ยนคนใส่แล้วนี่นะคะโอ้
เทไปทั้งตัวเลย
หืมยิ้มหวานเลย
เดี๋ยวเลยคุณแม่เอาไว้ไม่ต้องไม่ต้องละเอียดเลย นี่ฝั่งนี้รับหวานน้อยแล้วนะครับคุณแม่
นี่นะคะ นักเรียนตัวน้อยของคุณปู่นะแม่แม่ โอ้สระผมด้วย
เออ ให้ให้เขามัน ไม่เหลือเออ ให้มันยืนขึ้นถูข้างบนก่อนแล้วค่อยให้มันนอนถูข้างล่างได้ไหมเนี่ย จะได้ไม่ค่อยเหนื่อย
โอ้เปลี่ยนท่าแล้ว โอ้โหติดพุงครับ <laughs> ติดพุงครับนี่แม่
ไปทำความสะอาดหรือยัง
กินไปด้วยอาบไปด้วยนะแม่แม่ดู ไม่รู้ว่าอาบให้พี่ตูหรืออาบให้ควานหนุ่มด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ เปียกทั้งคู่เลยนะคะนี่
โยนมาเลยครับ
เลยเลยเลย
อ่า นี่นะแม่แม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน อี พี สองนะคะแม่แม่ค่ะ หลังอาบเสร็จแล้วจะรอขนาดไหนแม่แม่คะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพลายหนุ่มเสก เก้าหนึ่ง ด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ
ยาวมาหลักของเองเอามาเขาจะต่อ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอเจอกัน อี พี สองนะคะ